เบื้องต้นเราแช่ข้าวเหนียวไว้ สัก 3 ชั่วโมงครับ ใส่น้ำซาวไว้ เอาฝุ่นออก เทออกครับเอาฝุ่นออก ทิ้งไว้3 ชั่วโมงแล้วค่อยมานึ่งครับ ครับตอนนี้เรานึ่งข้าวเหนียวไปประมาณสัก10 นาทีนะครับ เบื้องต้นเราก็มาเปิดดูข้าวเหนียวว่า เนื้อข้างบนสุกหรือไม่ครับ อาจจะสุกประมาณสัก 90% ครับ สุกแล้วครับ แต่เพื่อให้ ข้าวเหนียวสุกกันทั่วเราก็ต้อง กลับข้าวนะครับเอาฝั่งนี้ลงข้างล่าง แบบนี้นะครับแล้วก็ ปิดฝาไว้อีกรอบหนึ่ง ประมาณ 1-2 นาทีแล้วก็เก็บได้ ทำวิธีนี้คือให้ข้าวเหนียวสุกทั่วนะครับ เดี๋ยวสักพักเราก็จะมาวิธี เพื่อมาให้ข้าวเหนียวติดมือและมาให้ข้าวเหนียวแฉะครับ รออีก1 นาทีครับ ครับตอนนี้เวลาผ่านไปอีก1 นาทีนะครับหลังจากที่เรากลับข้าวเหนียว ตอนนี้ก็ถือว่าข้าวเหนียวเรา จะสุกทั่วแล้วนะครับ วิธีการ ที่เราไม่ให้ข้าวเหนียวแฉะนะครับ แล้วก็ให้ข้าวเหนียวนิ่ม ก็คือ วิธีการที่เรา เอาไอออกนะครับ โดยใช้วิธี เอาไอข้าวออก เพื่อไม่ให้มันแฉะครับ กลับสักพัก ทำให้ทั่วครับ บางคนคือ ไม่ทำวิธีนี้ เทใส่ภาชนะเลย มันจะทำให้ข้าวเหนียว แฉะ ข้าวเหนียวเปียก เคยสังเกตไหมครับเวลาเราที่เราไปซื้อข้าวเหนียวกิน ที่เขาเอาใส่ถุงอะครับ คือร้อนแล้วก็ใส่เลยบางคนก็ เทใส่ กระติกน้ำแข็งแล้วก็ปิดฝาเลย นั่นคือ เป็นวิธีการที่ผิดวิธีครับ แบบนั้นทำให้ข้าวเหนียวแฉะ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ ภาชนะ ที่ไม่ทำให้ข้าวเหนียวแฉะ ก็คือกล่องข้าวเหนียวเรานี่นะครับ นี่ เห็นไหมครับ รอได้ปุ๊บนี่เรียบร้อย ข้าวของเราวันนี้ก็คือ ปลาส้มครับทำจากปลาจีน ปลาจีนนะครับไม่ใช่จังหวัดปลาจีนนะครับ ปลาจีน ทำมาประมาณ4 วันครับ ผมแช่ตู้เย็นไว้ไม่เปรี้ยวมากกำลังดีถ้าเปรี้ยวมากก็จะ กินไม่อร่อยครับนี่กำลังดี เราก็จะมาทอดปลาส้ม ทอดให้อร่อย แล้วก็ทอดให้แบบไม่ติดกระทะครับ เรามาแกะปลาส้มทอดกัน ปลาส้มปลาจีนนะครับผม ของ ตำบลทับหลวงอำเภอบ้านไร่อุทัยธานีครับ ชิ้นน่ากินสวยงามมากครับกินเปรี้ยว น้ำลายสอกับข้าวเหนียวเลยครับผม น่ากินมากครับเดี๋ยวเราจะไปทอดปลาส้มกันครับ เบื้องต้นเราตั้งกระทะให้ร้อนก่อนครับ ถ้าตั้งไม่ร้อนมันก็จะ อาจจะทำให้ติด กระทะแต่จริงๆผมไม่อยากใช้น้ำมันเยอะนะครับ แต่จำเป็นต้องใช้เยอะหน่อยเพราะว่าเนื่องจาก ปลาส้มเยอะ ให้กระทะร้อนก่อนครับ ตอนนี้กระทะร้อนแล้วนะครับ ใส่น้ำมันไป หมดนี่เลยขวดเล็ก รอน้ำมันเดือดแป๊บหนึ่งครับ จังหวะที่น้ำมันจะเดือดนะครับเราก็ใส่เกลือไปนิดหนึ่ง เพื่อไม่ให้ติดกระทะครับ เพื่อไม่ให้ปลาติดกระทะ อย่าใส่เยอะนะครับเดี๋ยวเค็มเพราะบางที ปลาส้มธรรมชาติมันมีรสเค็มอยู่แล้วครับ เราก็มาใส่ ปลาส้มเราลองทดลองใส่ชิ้นหนึ่งก่อนครับ นี่ เราเอาฝักหนังก่อนแล้วกัน อุ้ย เดี๋ยวน้ำมันกระเด็นครับ กระเทียมใส่ลงไป ใช้ไฟปานกลางนะครับผม ไฟแรงมากก็จะติด กลิ่นน่ากินมากครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าปลาส้มเขาจะทำเป็น ชิ้นนะครับ ถ้าเป็นตัวก็จะไม่เละมาก แต่นี่มันเป็นชิ้นต้อง ทอดแบบระมัดระวังมากครับ กินนี่โหหิวข้าวแล้วครับผม กับบรรยากาศ ข้าวเหนียวรอแล้วครับ เป็นบรรยากาศนั่น ท่ามกลางภูเขาครับ รอกินข้าวกันครับผม ปลาส้มทอดข้าวเหนียวนึ่ง ร้อนๆ การทอดพวกนี้ต้องใช้เวลาทอดแบบใจเย็นครับ เดี๋ยวคนแล้วก็จะแตกครับ น่ากินมากครับผม ครับตัวนี้ก็ ทอด เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็ใส่กระชอนเพื่อให้น้ำมันสะเด็ดน้ำมันนะครับ เผลอแป๊บเดียวเอาวางไว้ แมวขโมยกินไปชิ้นหนึ่งครับ ไม่เป็นไร แมวคงไม่รู้ว่าเป็น อาหารของใครหรือเราทิ้งไว้นะครับ อร่อยมากครับ น่ากิน เดี๋ยวไปกินข้าวกันครับผม กับข้าวเราเรียบร้อยแล้วนะครับผม ได้เวลามากินข้าวกันครับ ว้าวในบรรยากาศครับผม เรามากินข้าวกันครับผม กรอบๆนุ่มๆโอ้ย อร่อยมากครับผม